มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official และวันนี้ค่ะเราขอจัดความ Exclusive ให้ตั้งแต่ต้นจนจบรายการเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่หนุ่มเสียงดีโจอี้ภูวศิษฐ์ที่จะมาอัปเดตเรื่องความรักที่ตอนนี้กำลังสดใสสุดๆ ส่วนทางด้านลุลากัญญรัตน์ที่คบหาดูใจอยู่กับหนุ่มฟิลิปเดอะเฟสก็อยู่ในโหมดคลั่งรักไม่แพ้กัน ปิดท้ายกันที่เหล่านักแสดง gen ใหม่ของเชน 2561 จากละครวงศาคณาญาติที่จะมาชวนแฟนๆติดตามโค้งสุดท้ายของละครเรื่องนี้เพราะใกล้จะลาจอแล้ว อย่ารอช้าไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เป็นซิงเกิลค่ะที่อยู่ในโปรเจกต์ชื่อว่าเพลิน Original Hey ก็คือ
ซิงเกิล เพลิน Original
5 ศิลปินชวนอีก 5 ศิลปินมาเจอกัน เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายในโปรเจกต์ เราก็เลยเป็นเจ้าของโปรเจกต์ที่เข้าไปเจ้าของเพลงที่เข้าไปทำกับโปรดิวเซอร์เขาชื่อคุณแบงค์คนที่แต่งหน้าหน้าทองอะไรเงี้ยทำด้วยกันเพราะเรารู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเหมาะเขาโจทย์ก็คือเราอยากทำเพลงสาวชาวกรุงหลงรักหนุ่มบ้านนาโปรดิวเซอร์ทำแล้วก็เลยชวนนักร้องเขามาร้องด้วยค่ะแล้วก็เขาต้องปรับตัวเยอะเพราะดนตรีมันแบบมันป๊อปมากอะ
ใช่ครับป๊อปมาก
วิธีการร้องก็ยังคงความเป็นโจอี้แบบมีหางเสียงที่มีความลูกทุ่งมีความเพื่อชีวิตนิดนึงแล้วก็มาปรับเข้ากับเพลงป๊อปป๊อปแล้วเนื้อหาจำง่ายๆน่ารักน่ารักแบบจีบกัน
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นหญิงชายเพศอะไรอายุเท่าไหร่หรือว่าสถานะอะไรรักก็คือรักก็เลยใช้คำว่าฮักได้บ่ก็ถ้าเป็นซิงเกิลครั้งแรกค่ะ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
ถ้าเป็นทั่วไปก็
เจอกันบ่อย
เจอได้ตามสนามบอล
ผมสำหรับผมผมไม่ยากนะครับเพราะว่าแบบมันเหมือนผมว่าแบบเหมือนเวลาทำงานมันก็เหมือนแบบว่าสมมติถ้าเราเจอกันบ่อยก็ทำงานง่าย แต่ว่าง่ายคือไม่ต้องปรับจูนอะไรกันแค่แบบว่า รู้ว่าเพลงนี้มันเกี่ยวกับอะไรแค่นั้นนะครับแบบว่าก็แบบง่ายเลยครับสบาย
ของเรายากจะเป็นตอนที่ทำเพลงกับคุณแบงค์เพราะว่า พอเราคุยกันประชุมกันคุณแบงค์ขึ้นเพลงมามันก็จะมีเนื้อเพลงที่เราอยากจะแบบ ปรับแต่งให้มันมีความเหมาะสมไม่ได้ดูว่าเอ้ยเขาเป็นหมาวัดมากเกินไปหรือเราเป็นดอกฟ้ามากเกินไปคือให้มันดูเหมือนว่าจริงๆเรามาจากไหนก็ได้เราเป็นใครก็ได้แต่ว่าเรารักกันเราก็จีบกันอะไรเงี้ยก็มีการแก้เนื้ออะไรกันเยอะแล้วก็คุณแบงค์เขารับโจทย์ไปก็จะมีท่อนตรงกลางที่เหมือนแบบเอามุกไทยมาใส่เพิ่มสีเหลือง
อืมครับ
yellow มะม่วง mango อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะยากตรงนั้นพอมาถึงโจคุณโจอี้เขาเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งอยู่แล้วคือ คุณแบงค์ brief ว่า อี้ร้องประมาณนี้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 เนี่ยเขาทำได้หมดเขาเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งอยู่แล้วใช่
ใช่ครับภาษาอีสาน
เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าถามว่าเรารักได้ไหมอะเราว่ามันดูไม่ค่อย cute เราเลยเปลี่ยนเป็นภาษาอีสานเลยฮักได้บ่เราว่ามันน่ารักดีอะโดยเฉพาะคนภาษากลางที่พูดภาษาอีสานไม่เป็นเนี่ย
ใช่ครับ อืม
ยิ่งดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
ก็จริงๆถ้าเพลงเนี่ยก็จะเป็นเรากับแบงค์ขึ้นมา 2คนแล้วก็
ใช่ครับ
คุณแบงค์ก็จะคิดแทนคุณโจอี้อยู่แล้วว่าสิ่งไหนที่คุณโจอี้ร้องได้ดีไม่ได้ดีนะส่วนในห้องอัดเนี่ยก็จะเป็นการสนุกสนานของเรา3คนล้วนๆค่ะคือมันจะไม่เป็นการอัดเสียงที่แบบเครียดเลยอ่ะยิงมุกกันกระหน่ำแบบอะไรที่เพิ่มเข้าไปได้ทำเสียงให้มันตลกฮ่าๆฉันเป็นคนสวยอะไรเงี้ยแบบหน้าหมั่นไส้เนี่ยเราก็จะใส่เข้าไปให้มันแบบดูขี้เล่นขึ้น
ใช่ครับ
มันเลยเป็นบรรยากาศที่พอเพลงมันจบแล้วคือชิลและสบาย MV นี่ขำหนักสนุกหนักเลยเพราะว่าเล่นกันเองค่ะ
ใช่ครับเล่นกันเอง
ไม่มีตังค์เลย <laughs> เขาก็เป็นพระเอกเราก็เป็นนางเอกเราก็เป็นแบบสาวชาวกรุงแบบสวมชาแนลอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นหนุ่มบ้านนาแบบเป็นบะหมี่สร้างตัวอะไรขายบะหมี่สร้างตัวน่ารักคือมันไม่ได้ดูเหมือนต่างชนชั้นน่ะมันดูเป็นเหมือนแบบจริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนความรักอะไรเงี้ยค่ะ
บะหมี่สร้างตัว ขายบะหมี่ ใช่ครับ มีครับมีท่าเต้นแบบว่า
มีค่ะ
เป็นเอกลักษณ์
คือฝั่งเนี้ยเต้นจริงจังเลยแต่ฝั่งเนี้ยเป็นแบบขยับตัวตามจังหวะอะไรเงี้ยก็
ขยับตัวตามจังหวะ
ใน MV มันเป็นเหมือน comedy เหมือนเป็นซิทคอม
ใช่ครับ
comedy อะเราก็เลยเพิ่มท่าเต้นขึ้นมาให้มันมีความ น่ารักน่ารักตลกตลกค่ะ
ครับผมก็สามารถนะครับเข้าไปดู MV นะครับตอนนี้นี่ ก็ในแอปเพลินนะครับวันที่21นี้นะครับก็ฉายแล้วครับตอนนี้ครับ
ที่แอปเพลิน ค่ะแล้วก็ที่ YouTube นะคะก็ 28 กรกฎาคมเข้าไปชมกันได้คือเรา confirm เลยตั้งแต่ทำ MV มา 20 ปีเนี่ยอันนี้คือน่ารักที่สุดเลยตั้งแต่ทำแล้วก็ เฮ้ยเขาเป็นพระเอกละครได้ละครหนังติดต่อได้นะคะโจอี้ภูวศิษฐ์
อย่าบอกนะ
<laughs> เลือกนางเอกมามีนางเอกมาในใจอยากได้ใครคะ
เออ อืม แองเจลิน่าโจลีครับ
<laughs>
อ๋อไปถ่าย
ไงล่ะตื่นเต้นเหงื่อออกมือปะล่ะ
โฆษณาโอ้ยมือผมเปียกชุ่มด้วยเหงื่อ
ฮะคุณถ่ายโฆษณากับคุณเบลล่าเหรอโอ้
ใช่ครับ
my god
ผมก็ยังเชื่อว่าผมตอนผมไปถ่ายพี่ผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะแบบว่าคือตัวเองแบบว่าคือแบบผมเป็นวัยรุ่นแถวไทยบ้านอ่ะคือคนบ้านๆแบบคือ
เออ
จากแบบว่าเด็กเด็กวัยรุ่นบ้านๆอ่ะ เออมาอยู่ตรงนี้เอ้ยพี่เบลล่านี่หว่าแบบอะไรแบบนี้ก็แบบ เราเคยเห็นเขาแต่อยู่ในทีวีละครอะไรแบบนี้แล้วพอเราได้ร่วมงานกันเออก็พี่เขาก็เป็นกันเองน่ารักครับน่ารักผมเก็บ statement แบบว่าในธนาคารมาตั้งแต่แบบทัวร์เริ่มทัวร์กับพี่ป๊อปจนมาทัวร์ของตัวเองก็เก็บจนครบ จนได้มีโอกาสแบบกู้บ้านผมกู้บ้านมาเนี่ยมันเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์วะเนี่ยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าก็มันก็แบบว่าโดยในที่เรายังมีแรงทำอยู่ก็ได้
<laughs> เพราะมันเป็นแรงที่ทำให้เราตื่นเช้าไปทำงานทุกวัน
แรง ใช่ครับเอาซะจริงๆผมก็พอแล้วแบบว่ากับหมายถึงแบบ สิ่งของหรืออะไรที่เป็นของตัวเองนะครับสมมติถ้าผมกู้บ้านนี้ มันก็กู้แล้วแต่สมมติว่าผมแบบจ่ายค่างวดใช้หนี้หมดปุ๊บบ้านของเรา100%ผมก็รู้สึกว่าอันนี้ก็คือแบบผมก็ไม่ได้ติดอะไรเพราะว่าผมก็เริ่มสร้างบ้านให้ที่ร้อยเอ็ดแล้วมันเหมือนแบบว่า
อ่า
มีบ้านให้ตาให้ยายอยู่ที่ร้อยเอ็ดแล้วก็มีบ้านที่แบบว่าเวลาเขามาเที่ยวมาอยู่บ้านผมได้ มันเหมือนแบบว่าที่เราแบบคิดว่ามันเป็นฝันแบบใหญ่มากสำหรับเราเราทำได้แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าผมไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้นอกจากแบบทำเพลงไปเรื่อยแล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะ จะรวยล้นฟ้าจะโด่งจะดังแบบจะอะไรมากครับผมก็อยู่บ้านๆอยู่เรื่อยๆจนแบบผมก็คิดเล่นๆแบบก็แบบสมมติในวันหนึ่งที่เราแบบหมดแรงหรือเนี่ยก็กลับไปอยู่บ้านร้อยเอ็ดอะไร สบายๆมีครับก็คิดว่าแบบจะพยายามที่จะแบบว่าเราเรียนรู้แล้วก็ ในวงการให้มากที่สุดเก็บ ประสบการณ์ ทางเบื้องหน้าเบื้องหลังให้มากที่สุดว่าพี่ๆเขาทำอะไรบ้าง เผื่อแบบว่าในอนาคตเราแบบอยากผันตัวออกไปแบบ ช่วยน้องๆที่มีความฝันแบบเราอะไรแบบนี้มันเหมือนแบบว่าเรา อยากก็มีคิดไว้อยู่ครับ มีสาวๆบ้างครับเพราะผมเป็นก็เป็นผู้ชายนะครับก็เป็นผู้ชายก็จีบสาวได้บ้างก็มีอยากมีความรักอะไรแบบนี้
มีเรื่อยๆมีบ้างไม่มีบ้าง
ก็มีบ้างไม่มีบ้างครับ
ไม่ใช่โลกสองใบเนาะ
ไม่มีครับผมก็
ไม่มี
จีบไปเรื่อยครับ แต่ ก็มีคนถูกใจบ้าง ก็คนเดียวถ้ามีก็คนเดียว คุยแล้วก็เราก็ถูกใจก็
แล้วก็คบหา
คบหาบ้างคนจริงใจก็รักใครก็รักเป็นนะครับ ก็ ถ้าถามว่าโสดก็ไม่อยากบอกว่าโสดก็โสดได้ครับ ถ้าเจอผมไปเดินกับสาวคนไหนก็แค่นั้นแหละแฟนอะไรแบบนี้ธรรมชาติคือแบบเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอ่ะที่แบบไปซ้อนสาวไปเที่ยวดูหนังอ่ะผมถ้าเจอผมตามนั้นกับสาวก็
เอ้า
ใช่ครับถ้าเจอแบบผู้หญิงเดินข้างหน่อยก็เป็นแม่ก็ดีขึ้นครับแล้วกลับเริ่มกลับมาแบบแปรบอลเตะบอลได้แล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้เต็มร้อยครับยังแบบปะทะไม่ได้เพราะว่าเรากลัวอยู่มันก็ยังมีความเสียวๆตรงข้างเท้าอยู่ครับก็ยังเหมือนครั้งนี้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องนี้มากอยากเล่าให้ฟังครับคือพี่เดือนอ่ะผู้จัดการผมก็คือคนดูแลพี่เดือนเขาดูแลผมอ่ะเขาจะเป็นเราเนี่ยจะชอบดูดวงมากครับสายมูครับ
อ่า
ทวดหมอคนที่เรานับถือเพิ่งทักมาว่าโจอี้จะเจ็บแบบว่ามีได้ผ่าได้อะไรแบบเจ็บหนักเกี่ยวกับข้อเอ็นอะไรแบบเนี้ยเตือนมานานแล้วให้ไปปล่อยปลานะปล่อยปลาก็คือปล่อยปลาหน้าเขียงผมก็เข้าใจก็คือวันนั้นผมไปปล่อยอยู่เหมือนปล่อยปลาที่กำลังจะโดนฆ่าแต่วันนั้นผมก็ไปเล่นที่ปลาจีนผมก็ไปซื้อปลากับพี่เดือนมาปล่อยเป็นปลาที่แบบว่าเขาลอยน้ำอยู่ก็ปล่อย
อ่า
แล้ววันต่อมาก็ไปร้องเพลงกับพี่รุแล้วกลับมาก็ขาไปเตะบอลต่อขาพลิก ทวดเพิ่งบอกว่าให้ไปปล่อยปลา แบบว่าเหมือนแบบว่าเราแบบว่า
ปล่อยผิด
น่าจะปล่อยผิดได้ไปปล่อยหน้าเขียงเราถึงจะไม่ได้เป็นอะไรแบบเหมือนเขาเตือนมาแบบนานว่าผมอ่ะจะมีปัญหาเรื่องเอ็นข้อเท้าปล่อยแล้วครับเรียบร้อย
สูตร
หลังจากที่ขาพลิก ไหวแล้วก็อวยพรตัวเองแบบหายเจ็บหายป่วยหายเจ็บบาดเจ็บก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นครับผมเชื่อในแบบว่าแต่ไม่ได้แบบไปมนต์ดำใส่หน้าทองหน้าทองอะไรนี้นะผมไม่เคยนะ ผมไม่เคยเลยแต่ว่าผมส่วนมากผมจะแบบทำบุญ
สบายใจสบายใจ
ทำบุญปล่อยปลา ช่วย เด็กอะไรแบบนี้ช่วยคนยากไร้อะไรแบบนี้มากกว่า
เราไม่ทำให้ความรักมันเป็นเหมือนข้างรักตอนต้นแล้วก็แผ่วไปอย่างเงี้ยคือมันเหมือนเราพอคบใครแล้วก็เหมือนพยายามที่จะทำทุกๆวันให้มันเท่าๆกันอย่างเงี้ยแต่เผอิญว่าเขาว่าเป็นคนที่เหมือนแสดงออกเยอะค่ะคือต่อหน้าโจอี้ต่อหน้าทุกคนเขาก็จะแบบว่ากอดจับมืออะไรเงี้ยฝรั่งอ่ะฝรั่งแต่ก็ไม่ได้ดูแบบอุจาดแบบ
ไม่ได้น่าเกลียด
น่าเกลียดเนี่ยแต่เขาก็เป็นผู้ชายที่แสดงออกซึ่งเราก็ไม่ชินเพราะว่าเราเคยมีแฟนมาเขาก็จะไม่ได้ทำแบบนี้อะไรเงี้ยก็ไม่ชินแต่พอทำไปสักพักอะไรเงี้ยคนรอบๆตัวเขาจะรู้สึกว่าเอออีกคู่นี้มันข้างรักแต่จริงๆไอ้นี่คือข้างนอกข้างในเหมือนทำเหมือนกันหมด
อืม
อะไรเงี้ยก็
แสดงว่าเราเห็นใช่ไหม
เพราะผมชอบคือผมเป็นคนดูหนังฝรั่งบ่อยพี่ผมเข้าใจผมแบบผมเข้าใจว่าฝรั่งแบบคือคนผมเข้าใจที่คนที่แสดงความรักแบบนี้เรารู้สึกว่าเออเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกแบบเออน่ารักดีนะแบบเราก็ดีใจที่แบบเหมือนดีใจที่พี่รู้ได้รู้จักแบบมีแล้วก็ได้รู้จักแล้วรู้จักคนที่น่ารักน่ารักแบบ
ถ้าวันนี้ยูทำอ่ะผ่านไปอีกแบบ หลายหลายปีอะไรเงี้ยคือถ้าผ่านไปอีกหลายหลายปีอ่ะยูก็ต้องทำแบบนี้นะ
เออต้องเสมอต้นเสมอปลายใช่ไหม
ห้ามทำน้อยลง เออห้ามทำน้อยลงมากขึ้นโอเคแต่ห้ามทำน้อยลงก็คือเราต้องตกลงกันก่อนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็โอเคอะไรเงี้ยก็จริงๆมันก็เหมือนเดิมค่ะตอนที่เราเป็นเพื่อนกันก่อนหน้านี้แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแฟนอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆเดิมก็แค่เหมือนเขาก็จะชัดเจนมากๆมากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย แล้วเราก็เนื่องด้วยเราก็เหมือนมีประสบการณ์เรื่องความรักที่ไม่ดีมาเราก็พยายามที่จะเคลียร์กับเขาหลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ให้มากขึ้นแต่ทุกวันนี้คือใช้คำว่าสบายใจเพราะว่าเขาเป็นคนที่ประเภทแบบเวลาไปเตะบอลกับเพื่อนหรือเวลาพูดง่ายๆแบบไปสังสรรค์อะไรเงี้ยเขาก็จะลากเราไปด้วยซึ่งบางทีเราก็แบบกูอยากอยู่บ้านอะไรเงี้ยเขาจะลากเราไปด้วยคือเขาไม่มีอะไรปิดบังอะไรเงี้ย อะไรที่มันเป็นส่วนตัวของเขาเราก็ไม่ยุ่งอยู่แล้วเพราะเรารู้ดีว่าแบบตรงกลางที่มัน สมดุลน่ะมันสำหรับเราสองคนคืออะไรอะไรเงี้ย ก็ขอให้มันเป็นแบบดีดีๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆแบบรักน้อยๆรักนานๆดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกวันนี้เขาก็เป็นเหมือนทุกอย่างอะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นคู่คิดเป็นคนรับฟังก็สลับกันอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเขาไปทำงานแล้วถ้าเกิดว่าเขาเหนื่อยเขาอะไรเงี้ยเราก็ดูแลเขาสลับกัน แต่งหน้าให้ช่วยดูเสื้อผ้าให้หรือคอยหาข้าวหาน้ำให้ก็สลับกันเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตเขาก็จะไปถ่ายรูปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าตอนนี้ happy ดีค่ะคนถามเยอะว่าแบบอายุเท่านี้ก็จะชอบถามเรื่องแต่งงานสำหรับเราคือจริงๆแต่งงานมีลูกคือเราได้บทสรุปแล้วว่าไม่ เราพูดกับเขาตั้งแต่ต้นเลยว่าเราไม่แต่งงานเราไม่มีลูกถ้าอยู่ด้วยกันก็คืออยู่ด้วยกันเนี้ยเป็น ใช่อนาคตตอบไม่ได้วันหนึ่งอาจจะแบบว่า แต่งงานก็ได้ใช่หรือเลิกรากันไปก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันคือเรา happy แบบนี้อะค่ะแล้วเขาเองก็เหมือนโตด้วยตัวเองมาเยอะเขาก็ มันไม่ได้มาตรฐานแบบจะต้องแต่งงานมีลูกอะไรเงี้ยคือเอา happy ส่วนเราก็เนี่ยเล่นกีฬาทำเพลง คือ บันเทิงจริงๆเราไม่ค่อยรู้เรื่องครั้งที่เราเจอฟิลิปเรายังแบบใครอะ <laughs> จริงเราก็พูดตรงๆว่าครั้งแรกที่เจอ you คือแบบใครอะ <laughs> ฝั่งนี้ chill ค่ะ ฝั่งนักร้อง chill
สวัสดีครับ สาคณาญาติครับผมสวัสดีครับสายลับเหมวิทย์ครับรับบทเป็นโจ้ครับ
สวัสดีค่ะสัญญาค่ะรับบทเป็นสมอุสาค่ะ
สวัสดีค่ะจูนค่ะรับบทเป็นซูซานค่ะ
สวัสดีครับกาฟิลพันทัศน์รับบทเป็นพอลครับ ให้เก้าก็เผื่อใจให้คนดูช่วยโหวตหน่อยอีกหนึ่ง
ก็สำหรับหนูก็ให้10ค่ะเพราะมีคนหมั่นไส้จริง
10เหมือนกันค่ะ10 10ไปเลย
10เหมือนกันครับพวกเราโดนหมั่นไส้กันทุกคน
ใช่
เราไม่คิดว่ามันขนลุกเนาะเราคิดว่าแบบว่าถือว่าเป็นคำชมที่เราได้เล่นได้ถึงบทบาท
ใช่
ก็หลังจากที่พวกเราอยู่กับความวุ่นวายมา ทั้งเรื่องแล้วก็ จะเป็นการ ปิดจบยังไงอยากให้ทุกคนไปลุ้นเอาเพราะว่าด้วยหลายๆบ้านหลายๆครอบครัวนะครับว่า หลังจากนี้จะปิดดีลกันยังไงจะตกลงกันยังไงเรื่องพินัยกรรมแล้วแต่ละคู่จะลงเอยกันยังไงนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามดูครับ
ดีนี่รู้สึกว่าดีมากเพราะว่าเหมือนเราก็ใหม่กับการถ่ายละครอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนทุกครั้งที่มัน on สดไปเราก็จะไปดู feedback ทุกครั้งเลยว่ามีคนพูดถึงยังไงบ้างก็มีทั้งดีนั่นแปลว่าเราทุกคนเข้าถึงบทบาทได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะใช่ไหมล่ะ
อย่างแรกเลยก็คือรู้สึกดีใจ ปัจจุบันนี้ไม่มีใครเรียกชื่อจริงแล้วนะคะไม่มีใครเรียกจูนแล้วนะปกติเจอก็แบบซูซานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เขาจะจำเราเป็นตัวละครตัวนั้นไปเลยอย่างเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่า แปลว่าสิ่งที่เราแสดงออกไปให้เขาเห็นนะมันเข้าถึงตัวละครจริงๆใช่
เป็นกระแสที่ดีครับแล้วก็มีคนแบบอย่างที่ถามก็คือมีแบบผู้คนทักไหมตอนนั้นไปทำบุญมา ก็มีคนแบบทักอยู่ว่าแบบเอ้านี่จำได้แสดงในเรื่องวงศาคณาญาติดูอยู่ติดตามอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ สำหรับละครก็คือที่กระแสดีไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าเพราะพวกเรา ก็จะมีนักแสดงคนอื่นๆอีกรุ่นใหญ่คนอื่นๆอีกเนี่ยครับโดยเฉพาะผู้กำกับพี่กู่อย่างเงี้ยครับก็เป็นผู้กำกับชื่อดังอยู่แล้วโอ้โห สายชิลตลกใจดีโอ้โหแล้วก็ทำงานง่ายมากๆครับเวลาอยู่ในกองก็ให้คำปรึกษาที่ดีถามอะไรก็สามารถแบบปรึกษาเขาได้หมดเลย
ใช่สมมุติว่าถ้าเราแบบว่าไม่เข้าใจในส่วนตรงนี้เราสามารถแบบปรึกษาเขาได้เลยหรือว่าถ้าเราแบบอยากเสริมอะไรอ่ะเราแสดงความคิดเห็นกับเขาได้เลยเขาน้อมรับทุกอย่าง แทะมะม่วงค่ะ <laughs> มันแบบติดตราตรึงใจมากว่าแบบเออชีวิตคนคนหนึ่งมันรันทดได้ขนาดถึงต้องมานั่งแบบแทะเม็ดมะม่วงกินอะเพื่อประทังชีวิตอะ
ก็ผมก็ชอบฉากที่แบบอยู่กันเป็นครอบครัวครับอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตามันดูรู้สึกแบบ อบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่า ปัญหามันเยอะดี มันทำให้แบบเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่แบบมันเกิดปัญหาในครอบครัวนี่แหละครับ
ชอบซีนจบอะแต่ว่ามันยังไม่ on ไงเออมันยังไม่ on นั่นแหละมันคือแบบทุกอย่างมันคือจบสิ้นลงแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนดูเพราะว่า อะไรที่ไม่คิดว่าจะง่ายก็ง่ายมากๆอะไรเงี้ยค่ะใช่หลายหลากหลายตัวละครก็แบบเปลี่ยนจากแบบอีกคนนึงเป็นอีกคนไปเลยอะไรเงี้ย
อย่างโจ้เนี่ยจะเป็นในเรื่องก็เป็นหนุ่มสายเปย์ก็เลยชอบซีนที่เวลาเราเปย์เกมเปย์ผู้หญิง เนี่ยครับ แฟนของเรา รวยไปแล้ว
รวยแล้วรวยแล้ว
เพราะเราโอนเก่งมาก ตอนแรกแรกๆก็เกรงเนาะก่อนเปิดกล้องเพราะว่ารู้ว่าจะต้องได้เล่นกับใครบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอเปิดกล้องจริงๆปุ๊บผ่านไปสักซีนสองซีน
ใช่
รู้สึกว่าไอ้ความเกรงมันไม่มีละมันเป็นความ ต้องฮึบ
เพราะว่าจะขำ
เพราะว่าหลุดกันทุกคน โดน พี่ๆเขาแกล้งมากกว่า
ใช่
ว่าแบบซีนนู้นซีนนี้การเล่นมุกโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
คนแรกเลยอันตรายที่สุดในกองพี่ดอม
อืม
คือเป็นคนที่แบบว่า สมมติบทมาเรากำลังแบบ flow flow เลยพี่ดอมเขาจะแบบชอบแบบมีมุกมีนู่นมีนั่นมีนี่ใส่เข้ามาตลอดโดยที่แบบว่าเราไม่คาดคิดเลยค่ะว่าแบบเฮ้ยมาได้ยังไงเราก็จะต้องแบบ ฮึบไว้เพราะฉากนั้นบางทีเราแบบเราโกรธอยู่เรากลัวเราแบบนู่นนี่แต่เขาทำเราขำเราก็ต้องแบบ
หยอดมุกด้นสดอ่ะ
ใช่ด้นสดเลยคือเป็นมุกที่
อืม
ไม่มีในบท คิดขึ้นมาเองตรงนั้นสดๆตรงนั้นเช่นแบบสมมติว่าเราพูดอะไรไปสักประโยคนึงแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ได้วะ
อืมเขาจะเสริมเข้ามาทันที
ใส่เลยเขาจะเสริมทันทีเลยโดยที่แบบไม่มีใครตั้งตัวเลยทุกคนก็จะแบบ มองหน้ากันแล้ว
บางทีมันไม่ได้มันกลั้นไม่ได้ก็มีค่ะมันก็จะหลุดออกมาเลย
ใช่มันก็จะหลุด
<laughs> ใช่ถ่ายใหม่เลยเริ่มใหม่แล้วก็จะมีคำใหม่ออกมาอีก
ใช่ แล้ว คำใหม่ออกมาอีกใหม่เรื่อยๆแต่ว่ามันก็เป็นการใหม่ที่ดีเพราะว่าพี่กูก็จะชอบว่าแบบเอ้ยมันดีมันใส่เข้ามาแล้วแบบเราก็จะไปอยู่ในฉากนั้นโดยที่ไม่ตัดออกเลย
<laughs> อืม เหมือนคำมันสมัยใหม่อะค่ะมันเข้ากับ
ใช่ มันเข้ากับยุค
ยุคช่วงนี้อะไรเงี้ย
ตามเทรนด์
ตามเทรนด์เป็นศัพท์วัยรุ่นค่ะ พี่ดอมเหมือนกันค่ะคือสายเดียวกันเลยพี่ดอมเลยอันดับหนึ่ง
คิดว่า สี่คนนี้อันดับหนึ่งคือพี่ดอม
ดอก
สนิทกับพี่ดอมด้วยทั้งหมดเลยก็คือสนิทแล้วก็จะโดนแบบโดนปั่นๆบ่อยๆ
ใช่ โดนแกล้ง
ถาม
อ่ะอืม
โดนปั่น
พี่ดอมยัง <laughs> ถามพี่ดอมยัง
<laughs> ไม่อ่ะนี่ไม่ได้อ่ะ
เราสนิท
ไม่
จริง
รู้ว่าสนิทไหมแต่อยากสนิทค่ะ
อยากสนิทด้วยค่ะ
<laughs> อยากสนิทด้วยค่ะ เพราะว่านอกจากพี่ดอมเขาจะแบบมีมุกแล้วเนี่ยเขายังแบบมีข้อคิดแนวคิดในการสอนว่าแบบเอ้ยจริงๆอ่ะบทเนี้ยเล่นได้หลายแบบนะแบบเรา
ใช่
อืม
ต้องลองแบบคิดนอกกรอบดูบ้างแบบเขาก็จะเสริมของเขามาเรื่อยๆแล้วเขาก็จะทำให้เห็นว่าเนี่ยเห็นไหมฉากซีเรียสอ่ะมันสามารถ
อืม
ไปบทนี้ได้ไปบทนั้นได้ไปแบบนู้นไปแบบนี้ได้อะไรเงี้ยมันทำให้แบบเอ้ยแปลกใหม่สำหรับพวกเรามากเลย
อุ้ย
โอ้ยถ้าแม่แม่ก็จะ
แม่ตุ๊กไงแม่
แม่
โอ้โ
ตุ๊ก
ตุ๊ก
แม่ตุ๊กหยอด
ห
แม่ตุ๊กแบบชอบเลยแบบเวลาแบบหนุ่มๆเข้ามาก็จะแบบ
หนุ่มๆวัยรุ่น
ลูกสาวเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ขอดูแลหนุ่มๆก่อนนะคิดว่ากดดันไหมสำหรับจูนจูนรู้สึกว่าไม่ได้กดดันเพราะว่าเวลาเราทำการแสดงหรือว่าอยู่หน้ากล้องเนี้ยเราก็พยายามเต็มที่ให้ได้มากที่สุดเราคิดว่าถ้าเราในเมื่อเราเต็มที่แล้วแล้วสุดท้ายมันจะได้โอกาสหรือไม่ได้โอกาสก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองใช่
ก็ไม่ได้กดดันค่ะแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนทุกๆ character ที่พี่ชอตเลือกมาก็ต้องมี character ที่มันเหมาะสมกับพวกเราอะไรเงี้ยค่ะยังไงมันก็ต้องมีแบบ character ที่มันเหมาะสมแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เกี่ยวกับเรื่องการทำการบ้านด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะได้ผู้ใหญ่ก็จะได้เห็นว่าเออเรามีความตั้งใจแล้วก็ทำการบ้านเตรียมตัวมาอย่างดีอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ไม่กดดันครับไม่กดดันก็ เพราะว่าพี่เอส พี่ไม่กดดันไม่กดดันไม่กดดันหลบตาหลบไม่กล้ามองเลย ก็พี่เอส ก็จะบอกให้ตั้งใจแล้วก็ทำการบ้านให้เยอะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ อยู่ที่คนดูแหละว่าเขาจะชอบหรือยังไงอะไรยังไงแต่ว่าก็อยากให้เต็มที่กับทุกๆเรื่องทุกๆบทที่เขาหยิบยื่นให้ครับ
ครับสำหรับกาฟิลก็ไม่ได้รู้สึกกดดันมากเท่าไหร่แต่ก็จะมีแบบว่า เขาไม่ได้เรียกว่าความกดดันแต่จะเรียกเป็นว่าการแบบสอนอะไรเงี้ยมากซะมากกว่าแนะนำซะมากกว่าเงี้ยครับว่า เออการเป็นนักแสดงแบบที่ดีอะไรเงี้ยครับควรแบบต้องทำยังไงควรแบบจะซ้อมเยอะๆนะควรที่จะต้องอ่านบทให้ครบ จำให้แม่นอะไรเงี้ยครับเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระของแบบคนในกอง ก็มีครับมีบ้างมีความฝันอะไรเงี้ยก็คงเป็นความฝันเหมือนของใครหลายๆคนที่อยากขึ้นไปลองเป็นพระเอกดูบ้างลองเป็นแบบตัวร้ายที่คนแบบชอบดูบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็คือก็ขอให้มันตรงตาม character ที่แบบว่าเรื่องไหนสักเรื่องที่เขาได้วางเอาไว้น่าจะดีที่สุดครับ เนี่ยก็ไม่ได้คิดเหมือนกันอาจจะเป็นสายดราม่าร้องไห้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ติดเครียดนิดหน่อย
พระเอกเจ้าน้ำตา
<laughs> พระเอกเด็กน้อยอ่ะพระเอกเด็กน้อย
พระเอกเจ้าน้ำตา
เออพระเอกเจ้าน้ำตาอืม พระเอกเหรอนางเอกก็คงต้องด่าอย่างเดียวนะครับพระเอกถึงจะร้องไห้ได้
โดนจิกหัว ก็สำหรับหนูหนูไม่ได้มองว่าแบบจะต้องเป็นพระเอกหรือว่าเป็นนางเอกหรือว่าอะไรแต่ว่าอยากเล่นบทที่มัน challenge ตัวเองแบบห่างไกล character ของตัวเองที่เป็นอยู่เนี้ยเพื่อที่จะได้รู้ว่าแบบศักยภาพของเราอะไปถึงจุดไหนได้บ้างเพราะรู้สึกว่ายิ่งถ้าบทมันไกลตัวแล้วเราเล่นได้อะมันคือการที่เราแบบเพิ่มคุณภาพของตัวเองให้มันมากขึ้นยังไงเดียเออบูอะไรอย่างเงี้ยเอออยากลองนะไม่เคยเลย
บู
มันไกลตัวมากเพราะปกติที่ได้เล่นก็จะแบบ เออเป็นคุณหมออย่างเงี้ยแต่เอ้ยแต่เรื่องเนี้ย ก็ฉีกเหมือนกันเพราะว่าปกติที่จะได้เป็นคุณหมออย่างเงี้ยเป็นพนักงานออฟฟิศเป็นแบบสถาปนิกสาวอันนี้ก็จะมาแบบเป็นแบบกึ่งกึ่งกับเด็กๆหน่อยสกอยนิดๆเพราะว่าแบบว่าเราเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์เราก็ต้องแบบว่านิดนึง ก็แบบฉีกนิดนึงใช่
ของซอนญ่าก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นนางเอกหรือว่าเป็นนางร้ายค่ะแต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็จะอยากลองเล่นหลายๆอันเลยแต่ว่าที่ผ่านมาก็คือเล่นเป็น <laughs> เป็นคนเป็นนางร้ายมาตลอดแต่ก็รู้สึกว่าหลายเรื่องที่เล่นมาเนี่ยก็เป็นลายที่แตกต่างกันนะคะอย่างเรื่องแรกมันก็จะเป็นลายที่แบบลายเลยไม่มีมิติมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องนี้ก็จะค่อนข้างมีมิตินิดนึงแล้วก็แบบเหมือนมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นเช่นแบบว่าเศร้ามีความสุขแล้วก็แบบลายก็ลายเลยอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าอยากเล่นให้มันแบบเหมือนพี่จูนแหละค่ะอยากเล่นให้มันแบบหลากหลาย character เราจะได้แบบพัฒนา skill ด้านการแสดงของตัวเองด้วยอะไรก็เป็นคนแบบเฮ้ยเป็นนางเอกแบบบ้องๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่แบบเหมือนเกาหลีอ่ะหนูว่ามันน่ารักดีนะแบบเราจะได้แบบใช่เป็นแบบ
นางร้ายแบบโกโก้
ตัวเล็กตัวน้อยนางร้ายแบบโกโก้อะไรเงี้ยร้ายแบบไม่ได้ร้ายลึกขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ก็ได้ อยากเล่นดราม่าเหมือนกันดราม่าก็น่าสนใจใช่ค่ะ
เออ
ไม่ได้เจาะจงครับว่าแบบจะต้องเป็นพระเอกหรือตัวร้ายหรือเป็นอะไรก็อย่างที่ซอนญ่าบอกว่าอยากเล่นลองเล่นหลายๆบทหลายๆ character ดูแล้วก็ แต่ที่อยากเล่นแบบว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์ก็จะเป็นแบบอะไรแบบว่าที่เกี่ยวกับผีอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์ผีหนังผีอะไร เป็นคนกลัวผีอะไรอย่างงี้ก็ได้คนเจอผีอะไรอย่างงี้ก็ได้ฮะ
คนเจอผี
ผีไม่น่าจะยังไม่น่าจะถึงขั้นนั้น ครับผมก็อยากลองดูเพราะว่าไม่ยังไม่เคยมีโอกาสครับ ครับก็ อยากฝากทุกๆคนนะครับติดตามวงศาคณาญาติครับเรื่องราวที่บทสรุปของทั้งเรื่องของทุกทั้งครอบครัวใหญ่ของพวกเรานะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม
ค่ะก็อย่างที่พี่สายพูดเลยค่ะเป็นโค้งสุดท้ายที่จะตัดสินชีวิตของตัวละครใดๆทั้งหมดว่าสุดท้ายเนี่ยจะจบลงยังไงนะคะก็20กว่าตอนแรกเนี่ยก็ว่าวุ่นวายแล้ว3ตอนสุดท้ายเนี่ยวุ่นวายนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะสบายใจละนะคะก็อยากให้
นะ
<laughs> ทุกคนติดตามนะคะพลาดไม่ได้เลยยิ่งใครที่ดูมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็อยากให้ดูจนจบเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ดูตั้งแต่แรกจนถึงเสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็เสาร์หน้าตอนสุดท้ายนะคะอย่าลืมไปติดตามกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สามารถติดตามชมได้ที่ช่องอมรินทร์ HD 34 นะคะ ตอน 3 ทุ่ม 45 ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชันวิวค่ะ ตั้งแต่ 5 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็สามารถติดตามพวกเราทั้ง 4 คนนะคะ ได้ที่ Change Artist ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok IG หรือว่า Twitter ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
และในช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีสินค้าดีๆที่คุณต้องมีติดบ้านมาฝากกันค่ะสำหรับครีมอาบน้ำแบรนด์ดาราเดลี่ Brightening and Perfuming Shower ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากจะทำความสะอาดผิวกายแล้ว ยังทำความสะอาดแบคทีเรียได้ดีอีกด้วย เขานะคะยังช่วยทำให้ผิวของคุณไม่แห้งตึง สะอาดสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ที่สำคัญมีกลิ่นหอมละมุนตลอดทั้งวัน ด้วยสารสกัดจากดอกซากุระ วิตามิน B3 และไฮยาลูรอน ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและชุ่มชื้นค่ะ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด 500 กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ 299 บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower 1 ขวดแถมฟรีถุง refill ขนาด 500 กรัม 1 ถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร 0863225113 ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ